เรื่องราวของทนายความท่านหนึ่งที่ถูกจับกุมเข้ายังสถานบำบัดจิตหลังจากการกระทำความผิดครั้งยิ่งใหญ่ของเขาภายใต้การสอบสวนหาสาเหตุในครั้งนี้ได้นำพาไปสู่ความจริงที่เขาคาดไม่ถึง
เปรียบดันต้นไม้ที่โตในบ้านใหญ่เสาหลักที่ไม่เหมือนใครหาเงินเลี้ยงปากท้องจะวิธี
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยหนังสั้นที่มีชื่อเรื่องว่า DE JURE เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากรับชมหนังสั้นเรื่องนี้แบบเต็มๆเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเรื่องราวเปิดเรื่องมาที่ทนายคนหนึ่งที่เขาถูกพาตัวมาที่สถานบำบัดจิตและเรื่องราวก็ย้อนไปในตอนที่เขาได้เข้าไปทำคดีอะไรบางอย่างซึ่งในเหตุการณ์นั้นมีผู้ชายคนหนึ่งถูกจับตัวมาและเค้นความจริงอะไรบางอย่างหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่ทนายที่เขาถูกนำตัวมาสู่ห้องห้องหนึ่งและเขาก็ถูกไขกุญแจมือออกดังว่าเขานั้นเคยทำความผิดอะไรมาถึงได้ถูกส่งมาที่นี่หลังจากนั้นคุณหมอก็เข้ามาในห้องแล้วก็ถามว่าคุณทนายนั้นจำอะไรได้บ้างหรือเปล่าคุณทนายจึงบอกว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลยทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่หมอจึงบอกว่าทนายนั้นมีอาการคลุ้มคลั่งจึงทำให้ถูกส่งตัวมาที่นี่และหมอก็ถามกับทนายไปว่าจำอะไรได้บ้างทนายจึงบอกว่าเขาจำได้แต่ว่าเขาไปทำคดีอะไรบางอย่างและเรื่องราวก็ย้อนไปในตอนที่คุณทนายได้เข้าไปพบกับตำรวจหนุ่มคนหนึ่งผมขอเรียกตำรวจคนนี้ว่าผู้หมวดแล้วกันนะครับซึ่งผู้หมวดเข้ามาทำหน้าที่แทนหัวหน้าซึ่งหัวหน้าของผู้หมวดคนนี้กับทนายเป็นผู้ที่ร่วมมือกันทำผิดกฎหมายเพราะหัวหน้าของผู้หมวดเขาจะรับงานจากคนใหญ่คนโตมาเพื่อเปลี่ยนคดีที่ผิดให้กลายเป็นถูกและเปลี่ยนจากถูกให้กลายเป็นผิดโดยร่วมมือกับทนายเพื่อแก้ไขหลักฐานในคดีและวันนี้ตัวของทนายเขาก็ได้นำเอกสารของคดีใหม่ที่หัวหน้าของผู้หมวดนี้ให้มาจัดการและผู้หมวดก็มารับช่วงต่อและวันนี้ตัวของผู้หมวดนั้นต้องพาทนายไปที่เกิดเหตุที่หนึ่งเพื่อให้ช่วยดูหลักฐานบางอย่างหลังจากนั้นตัวของผู้หมวดก็พาทนายมาที่ตึกร้างแห่งหนึ่งซึ่งเมื่อตัวของทนายนั้นมาถึงที่นี่สีหน้าของเขาเหมือนตกใจอะไรบางอย่างและเขาก็ไม่กล้าเข้าไปจนผู้หมวดนั้นต้องถามว่ามีอะไรหรือเปล่าทนายจึงบอกว่าฉันคิดว่าที่นี่ถูกเผาทิ้งไปแล้วผู้หมวดจึงเล่าให้ฟังว่าที่นี่มันเคยเกิดเหตุฆาตกรรมมาก่อนมีคนเคยถูกยิงตายแต่เหตุฆาตกรรมในครั้งนั้นตำรวจได้สรุปคดีให้เป็นเพียงแค่อุบัติเหตุหลังจากนั้นตัวของผู้หมวดเขาก็เดินเข้าไปข้างในทนายที่ยังไม่กล้าเข้าไปเขาจึงมองไปด้านบนและเขาก็ได้เห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ใส่เสื้อสีดำยืนอยู่ข้างบนแล้วเรื่องราวก็ตัดมาที่ทนายในตอนที่เขาอยู่ที่บ้านของเขาเขาได้หยิบยาบางอย่างกินเข้าไป ซึ่งตัวของทนายนั้นเขามีอาการโรคประสาทและต้องกินยาที่หมอนั้นให้มาอยู่ตลอด ซึ่งหลังจากที่เขานั้นกินยาเสร็จจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงของใครบางคน เขาจึงเดินเข้าไปตามเสียงนั่น และได้พบกับเด็กหนุ่มที่ใส่เสื้อสีดำคนที่เขาเจอบนตึก ซึ่งเด็กหนุ่มคนนี้เขาก็บอกกับทนายว่ามึงฆ่าพ่อกู แล้วตัวของทนายจึงบอกว่าเป็นไปไม่ได้ กูฆ่ามึงไปแล้ว และทนายก็ถามเด็กหนุ่มคนนี้ว่าจะทำอะไร ซึ่งเด็กหนุ่มคนนี้เขาก็ยกปืนขึ้นมา แล้วก็กำลังจะยิงไปที่ทนาย ซึ่งตัวของทนายเขาก็ตกใจแล้วก็ล้มลงไป ซึ่งนั่นเป็นเพียงแค่ภาพหลอนของเขาเท่านั้น เพราะขณะนั้นเองตัวของลูกสาวของทนายได้เดินเข้ามา และพูดกับทนายไปว่าเขาคุยกับใคร ทนายจึงบอกไปว่าเขาได้คุยกับเด็กผู้ชายคนหนึ่ง และเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบันในตอนที่ทนายเขาได้เล่าให้หมอฟังว่าเขาได้เห็นเด็กผู้ชายคนนั้นคอยติดตามตัวเขาอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเขาจะทำอะไร เขาก็เห็นเด็กผู้ชายคนนั้นอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเด็กผู้ชายคนนั้นมันต้องการอะไร และพยายามจะทำอะไรบางอย่าง หลังจากนั้นเรื่องราวก็ย้อนไปในตอนที่ทนายเขาได้มาพบกับผู้หมวดอีกครั้ง ซึ่งเขากำลังเหม่ออะไรบางอย่าง ผู้หมวดพยายามเรียกเขาหลายๆครั้ง แต่ทนายก็ไม่ยอมตอบ ซึ่งตัวของผู้หมวดจึงบอกกับทนายไปว่านี่คุณกินยาหรือยัง ถ้ายังไม่ได้กินก็กินซะ แล้วตัวของทนายเขาก็หยิบยาของเขาขึ้นมา แล้วก็กินเข้าไป1เม็ดผู้หมวดจึงถามทนายไปว่าที่คนเป็นแบบนี้อย่าบอกนะว่าคุณรู้สึกผิดและต้องการจะล้มเลิกไม่รับงานต่อไป การที่คุณนั้นทำผิดมาตลอดชีวิตจู่ๆคุณจะมารู้สึกผิดเอาตอนนี้ มันคงไม่ใช่เรื่องใช่ไหม ซึ่งตัวของทนายเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเลย เขาเพียงแค่ฟังอย่างเดียวเท่านั้น และเรื่องราวก็ตัดไปในตอนที่ทนายเขามาที่ตึกแห่งหนึ่ง ซึ่งณตึกแห่งนี้มีกระจกแตกเต็มพื้นไปหมด และเขาก็ได้เจอกับเด็กหนุ่มคนนั้นที่ชอบมาปรากฏตัวให้ทนายได้เห็น และเขาก็บอกว่าทนายเป็นคนที่เลวมากๆ รวมถึงทุกๆคนด้วยที่ร่วมมือกันฆ่าพ่อของเขา และจู่ๆในมือของทนายก็มีปืนปรากฏขึ้น ซึ่งตัวของเด็กหนุ่มนั่นก็พูดต่อไปว่าพวกมึงทำแบบนี้ก็เพราะเงินใช่ไหม สามารถทำได้ทุกอย่างที่พวกมึงต้องการ โดยไม่สนเลยว่าใครจะเป็นตายร้ายดียังไง ตัวของเด็กหนุ่มเขาบอกว่าเขาจะมาเพื่อหยุดทนาย เพื่อไม่ให้ตัวของทนายนั้นทำความผิดได้อีกแล้ว และจู่ๆปืนในมือของเขาก็หายไป และตัวของเด็กหนุ่มก็ยืนอยู่ตรงหน้าของเขา แต่กลับมีผู้หญิงคนหนึ่งมาปรากฏตัวขึ้น และตัวของเด็กหนุ่มคนนี้เขากลับมีปืนขึ้นมาในมือ และเขาก็เล็งปืนไปที่ผู้หญิงคนนั้น และเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่ทนายเขาได้ตื่นขึ้นมา ซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแค่ความฝันของทนายเท่านั้น เขาได้ลุกขึ้นมาจากที่นอน และก็ได้เดินสวนกับลูกสาวของเขาออกไปจากนอกห้อง เมื่อทนายเข้ามาในห้องทำงานของเขา ก็พบกับผู้หมวดที่เข้ามาที่นี่ ซึ่งตัวของทนายเขาได้เดินเข้ามาเพื่อหยิบยาของเขากินตามปกติ ซึ่งตัวของผู้หมวดได้เอาเอกสารของใครบางคนที่เป็นคดีที่ทนายนั้นเคยทำเอาไว้มาให้กับทนายได้ดู ซึ่งเอกสารนี้มันเป็นคดีของชายคนหนึ่งที่ตัวของทนายกับหัวหน้าของผู้หมวดได้เคยร่วมกันทำเอาไว้ และเรื่องราวก็ย้อนไปในวันเกิดเหตุ ในตอนที่ทนาย ผู้หมวด และลูกน้องของเขา ได้จับผู้ต้องหามาคนหนึ่งเพื่อมาเค้นถามความจริงอะไรบางอย่างแต่ชายคนนี้กลับไม่บอกอะไรเลยจนทำให้เขานั้นถูกทำร้ายเรื่องราวย้อนกลับมาในตอนที่ทนายนั้นคุยกับผู้หมวดทนายได้บอกกับผู้หมวดไปว่าคดีนี้มันได้ปิดไปนานแล้วผู้หมวดจึงบอกว่าคดีนี้มันปิดไปจริงๆหรอทำไมตัวของทนายถึงรู้สึกผิดกับคดีนี้เป็นไปได้หรือเปล่าที่คุณนั้นไม่ได้ทำหน้าที่ว่าความเพียงแค่อย่างเดียวแต่คุณนั้นทำอย่างอื่นไปด้วยซึ่งคำพูดของผู้หมวดก็ทำให้ทนายถึงกับอึ้งไปเลยและเรื่องราวก็ย้อนไปในวันนั้นซึ่งตัวของหัวหน้าของผู้หมวดเขาได้สั่งให้ทนายเอาปืนนั้นจัดการกับชายคนนี้เพราะว่าชายคนนี้นั้นไม่ยอมบอกความจริงและบอกว่าให้จัดการให้มันเสร็จสิ้นซะจะได้รับเงินเพราะว่าคนที่ว่าจ้างนั้นเขาเร่งมาให้รีบจบงานนี้ซึ่งตัวของทนายเขาก็ยกปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงใส่ชายคนนั้นจนตายหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบันในตอนที่ทนายนั้นคุยกับหมอหลังจากที่ทนายนั้นได้เล่าเรื่องของเด็กคนนั้นที่มาคอยตามทนายตัวของหมอจึงบอกไปว่าเด็กคนนั้นไม่มีอยู่จริงหรอกสิ่งที่คุณได้เห็นเป็นเพียงแค่ผลข้างเคียงจากยาที่คุณกินเท่านั้นการที่คุณเห็นภาพหลอนเป็นเพราะว่าคุณกินยานั่นเป็นจำนวนมากจึงสร้างให้เกิดภาพหลอนขึ้นมาแต่ตัวของทนายนั้นก็ไม่เชื่อบอกว่ามันไม่ใช่ความจริงผมเห็นมันจริงๆและเรื่องราวก็ย้อนไปในวันเกิดเหตุหลังจากที่ตัวของทนายได้ยิงชายคนนั้นจนตายซึ่งเขาก็สังเกตเห็นว่ามีเด็กผู้ชายคนหนึ่งมองเหตุการณ์อยู่ทางด้านหลังซึ่งเด็กผู้ชายคนนั้นก็คือเด็กที่ทนายนั้นได้เห็นอยู่ตลอดเวลานั่นเองซึ่งเขาคือลูกชายของคนที่ทนายนั้นยิงจนตายนั่นเองตัวของทนายจึงบอกไปว่าไม่มีทางที่เด็กคนนั้นมันจะมาตามผมได้เพราะผมได้ฆ่ามันไปกับมือและเรื่องราวก็ย้อนไปในวันนั้นหลังจากที่ตัวของทนายเขาได้เห็นเด็กผู้ชายคนนั้นเขาจึงเดินตามไปแล้วเขาก็ได้พบกับเด็กคนนั้นที่ยืนรอทนายอยู่และตัวของทนายก็เล็งปืนไปที่เด็กผู้ชายคนนั้นและจู่ๆเหตุการณ์ตรงหน้าของทนายมันกลายเป็นเหตุการณ์จำลองที่มีกลุ่มตำรวจยืนล้อมพ่อของเด็กผู้ชายคนนี้อยู่และเด็กผู้ชายคนนี้ก็เดินออกมาจากกลุ่มนั่นและบอกว่ามึงเป็นคนฆ่าพ่อของกูกูจะฆ่ามึงด้วยตัวของกูเองซึ่งตัวของทนายเขาก็เล็งปืนไปที่เด็กผู้ชายคนนั้นและเรื่องราวก็ย้อนไปในตอนที่ทนายก่อนที่เขาจะฆ่าผู้ชายคนนั้นซึ่งตัวของหัวหน้าของผู้หมวดเขาได้พยายามคาดคั้นว่าชายผู้นี้เหตุอะไรในเหตุการณ์ทำไมถึงถูกสั่งเก็บแบบนี้ตัวของชายคนนี้จึงบอกไปว่าเขาได้บังเอิญไปเห็นเหตุการณ์ที่มีคนฆ่ากันตายซึ่งนั่นเป็นคดีของผู้ว่าจ้างที่จ้างหัวหน้ามาให้จัดการกับชายผู้นี้นั่นเองซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาได้ถูกเก็บเพราะถ้าเขารอดไปได้ผู้ว่าจ้างนั้นก็จะถูกจับเข้าคุกเรื่องราวตัดมาในตอนที่ทนายกำลังจะยิงเด็กคนนั้นทนายได้พยายามปฏิเสธไปว่าสิ่งที่เขาได้ทำไปทั้งหมดเป็นเพราะว่าเขานั้นทำตามหน้าที่เท่านั้นเขาไม่ได้มีความแค้นส่วนตัวแต่ขณะที่เขากำลังจะยิงเด็กผู้ชายคนนั้นจู่ๆทุกคนในห้องนี้ก็หายไปเหลือเพียงแค่เขาคนเดียวแต่กลับมีเสียงของเด็กผู้ชายคนนี้ที่พูดกับทนายว่ามึงกล้ายิงมึงก็ยิงสิมึงยิงเลยมึงยิงเลยจนทนายนั้นลั่นกระสุนออกไป แต่สิ่งที่เขาได้เห็นตรงหน้าจู่ๆกับมีผู้หญิงคนหนึ่งมาปรากฏตัวขึ้นและผู้หญิงคนนี้ก็ถูกยิงเข้าจังๆในสภาพที่ตัวของเธอนั้นได้ถูกมัดอยู่กับเก้าอี้ที่ตึกแห่งนี้ซึ่งผู้หญิงคนที่ทนายนั้นยิงจนตายนั่นคือลูกสาวของทนายนั่นเองและเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบันหลังจากที่หมอนั้นคุยกับทนายเสร็จเขาก็ออกไปข้างนอกและผู้หมวดก็เข้ามาหาทนายและเขาก็หยิบแหวนวงหนึ่งขึ้นมาซึ่งนั่นเป็นแหวนของลูกสาวของทนายนั่นเองเขาได้บอกกับทนายไปว่าลูกสาวของคุณเป็นคนดีนะครับเหมือนกับพ่อของผมเลยซึ่งที่แท้จริงแล้วตัวของผู้หมวดนี้นั่นก็คือเด็กผู้ชายคนนั้นเด็กผู้ชายที่ตัวของทนายเห็นว่าเขาตามติดตัวของทนายอยู่ตลอดเวลานั่นเองที่จริงแล้วทนายยังไม่ได้ฆ่าเขาแต่เขายังมีชีวิตอยู่และเขาก็ตามมาแก้แค้นทนายด้วยการมาเป็นตำรวจและเข้ามาจัดการกับทนายด้วยตัวเองซึ่งวันนี้เขาได้ชำระแค้นแทนพ่อของเขาที่ถูกทนายนั้นฆ่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและตัวของผู้หมวดก็ได้เดินออกจากห้องและเขาก็ได้ออกมาเจอกับหมอซึ่งทั้งหมอกับผู้หมวดเขาได้ร่วมมือกันเพื่อจัดการกับทนายนั่นเองหลังจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาจับตัวของทนายไป ซึ่งตัวของทนายก็ร้องห่มร้องไห้ด้วยความเสียใจกับสิ่งที่เขาได้ทำและสิ่งที่เขากำลังจะเจอต่อไปนับจากนี้นั่นคือการจับเข้ารักษาอาการโรคจิตในโรงพยาบาลแห่งนี้นั่นเองและเรื่องราวเดเจอร์ก็ได้จบลงเดี๋ยวผมจะขอสรุปเรื่องราวให้ทุกคนฟังนะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะมีงงบางส่วนนะครับผมว่าเอาทำไมอยู่ดีๆลูกสาวของทนายไปโผล่ที่นั่นและทำไมถึงตายนะครับโอเคขอย้อนไปในเหตุการณ์ที่มันเริ่มต้นขึ้นก่อนเลยแล้วกันนะครับซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นที่มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยที่ถูกจับมาเพราะว่าเขากลับไปเป็นพยานรู้เห็นในเหตุการณ์ที่มีใครบางคนเนี่ยฆ่ากันตายนะครับซึ่งเขาก็ถูกสั่งมาให้จับตัวและก็ถูกให้เผยความจริงว่าเขาเห็นอะไรบ้างเมื่อเขาบอกออกมาเขาก็ถูกสั่งเก็บโดยที่คนทำเนี่ยกลับกลายเป็นทนายนะครับผมที่เป็นคนยิงและเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นลูกชายของผู้ชายคนนี้เขาได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเขาจึงแค้นทนายซึ่งตัวของทนายเนี่ยก็ได้เห็นด้วยว่าเด็กผู้ชายคนนั้นเห็นเหตุการณ์เหมือนกันขณะที่ตัวของทนายเนี่ยซึ่งตัวของทนายเขาได้มีอาการหลอนทางจิตนะครับเขาเป็นโรคประสาทเขาได้คิดว่าเขาได้จัดการกับเด็กผู้ชายคนนั้นไปแล้วแต่ที่จริงแล้วเขาไม่ได้ฆ่าเด็กผู้ชายคนนั้นนะครับและเขาก็มีความคิดฝังลึกอยู่ในใจว่าเด็กผู้ชายคนนั้นยังคงตามติดชีวิตของเขาอยู่ตลอดเวลาซึ่งเมื่อเหตุการณ์นั้นผ่านไปตัวของผู้หมวดหรือเด็กผู้ชายคนนั้นที่โตขึ้นมาแล้วและไปเป็นตำรวจเขาได้แฝงตัวเข้ามาเพื่อจะมาจัดการกับทนายเขาเลยมารับงานต่อจากหัวหน้าของเขาที่เป็นหนึ่งในคนที่ร่วมมือกันฆ่าพ่อของเขาด้วยเพื่อเข้ามาใกล้ชิดกับทนายจนเขานั้นพาตัวของทนายกลับมาที่ตึกแห่งนั้นซึ่งผมคิดว่าการที่ทนายเข้าไปแล้วก็ยิงลูกสาวของตัวเองอาจจะเป็นแผนของผู้หมวดก็เป็นได้เขาอาจจะจับตัวของลูกสาวของทนายมาไว้ที่ตึกแห่งนี้และเมื่อทนายนั้นเห็นภาพหลอนเป็นเด็กผู้ชายคนนั้นเขาเลยลั่นกระสุนออกไป จนยิงลูกสาวของตัวเองจนตาย และการที่ทนายได้เห็นลูกสาวของตัวเองเดินวนเวียนอยู่ในบ้าน ไม่แน่อาจจะเป็นภาพหลอนของทนายที่เขาคิดว่าลูกสาวของเขายังคงอยู่ก็เป็นได้ แต่จริงๆแล้วลูกสาวเขาอาจจะตายไปนานแล้วก็เป็นได้นะครับ หลังจากที่ตัวของทนายได้ยิงลูกสาวของตัวเองจนตาย เขาก็ถูกจับมาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่าเขาได้ถูกล็อกกุญแจมืออยู่นั่นเองนะครับผม ซึ่งหลังจากที่เขาก่อเหตุเนี่ยเขาก็ถูกตำรวจจับ แล้วก็มาบำบัดอาการทางจิตที่โรงพยาบาลบ้าแห่งนี้นะครับ และตัวของผู้หมวดก็ได้มาเฉลยให้คุณทนายฟัง ว่าเขาคือลูกของผู้ชายคนนั้นที่ทนายเป็นคนฆ่านั่นเอง ซึ่งเรื่องราวก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะหักมุมมากๆนะครับผม จากตอนแรกที่เราคิดว่ามีผีคอยติดตามตัวของทนายไปเรื่อยๆ แต่กลับเป็นทนายนั้นมีอาการทางจิตและหลอนไปเอง ส่วนเด็กคนนั้นก็ไม่ได้ตาย แต่กลับกลายมาเป็นผู้หมวดที่มาคอยตามล่าทนายและจัดการกับทนายนั่นเองนะครับผม เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เปรียบดันต้นไม้ที่โตในบ้านใหญ่เสาหลักที่ไม่เหมือนใครหาเงินเลี้ยงปากท้องจะวิธีไหนกูก็จะลองแม้ไกลไม่คล่องแต่กูไม่แค่เอยสนแต่พ่อและแม่